Now, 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 now.
朋友是一个坚韧
ว้า ว้าฮ่าฮ่าเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนว่าอัปเดตมีอะไรอัปเดตมั่ง
在香港这座城市的
อะไรเอลี่เชียงล็อก balance อะ ฮี buff ฮียา buff สปีด buff บัฟบูเวน buff บู buff สตาร์นัมเวนเนฟิกโซอ๋อมาถึงแค่5.59ล่าสุดอยู่ <laughs> ก็ดีแล้วแหละ ไม่ได้ค่อยสนใจเกมนี้สักเท่าไหร่แล้วนะ โอเค พอดูแล้วก็ออกเซิร์ฟเวอร์ เรามึงต้องสร้างเซิร์ฟเวอร์ไว้ก่อน สร้างเซิร์ฟเวอร์ไว้ แค่10 Robux เอง เอาไปเถอะ แล้วก็เปิดให้เพื่อนเข้ามาหมดเพราะ ID นี้โดนแบน โซดา
Then I go.
โอเค ตัวนี้ยังไม่โดนแบนอ๋อดีละ เจ๋งเจ๋งเจ๋งอย่างน้อยตัวนี้ก็ไม่โดนแบน อัปเดตมามั่งก็ จะเป็นพวก nerf buff มาแล้วนะ แล้วก็อะไรวะ buff ของซากศพใหม่ใช่ไหม ฮะ buff ของซากศพใหม่ ก็น่าจะมีแค่ได้แหละที่เกมเพิ่มเข้ามานะ Stand ใหม่ Wonder of You ไม่รีวิวหรอก ไม่คิดจะมีเยื่อใยดีๆต่อเกมนี้อีกแล้วนะ เกมอื่นยังจะเจ๋งกว่าเกมนี้ตั้งเยอะนะบอกให้เลยนะ
Really? Hold up.
อย่าให้ผมกลับไปเล่นเลยนะ Project JoJo นะ ผมเลิกลาไปนานแล้วนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือ ผมโดนแบนทั้ง2 ID ทำไมผมต้องกลับไปมีเยื่อใยกับเกมนี้ทั้งๆที่ผม อุตส่าห์ทำคลิปให้กับเกมตั้งเยอะ คือแบบ ไม่คิดจะมีเยื่อใยกับ content creator เลยหรือไงกับ เกมที่มีชื่อว่า Project JoJo อะระ ในเมื่อเขาไม่คิดจะมีเยื่อใยกับผม ผมก็ ไซโยนาระดีกว่านะ ถ้าใครคิดจะให้ผม comeback กลับมาแบบนี้อีกก็คงไม่มีวันแล้วนะ แต่ถ้าผมจะให้มีวัน แบบล้อเลียนหรือยังไงก็โอเค แน่นอน ผมจะล้อเลียนอะไรนะ ล้อเลียนจนกว่าแบบนี้จะไม่มีคนเล่นแล้วนะ เหมือนชอบผมอะ จนผมจะทำจนกว่าผมจะไม่มีคนดูแล้วนะ บ๊ายบาย